สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Valheim กันอีกแล้วนะครับผม <laughs> เมื่อกี้เกือบพูดบีเรซิ่ง <laughs> เกือบพูดบีเรซิ่งแล้วเมื่อกี้ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยแต่เราก็จะไปตีบอสกันอีกแล้วทุกคนสำหรับบอสในวันนี้ก็จะเป็นบอสตัวที่ 3 นั่นเองนะ หรือว่าโบนแมสนั่นเองนะครับผม ก็เป็นทีมเดิมเลยทุกคนนั่นก็จะมีพี่ป๊อปนะครับ มีคิมมีโจนมาร์กแล้วก็มีผมนั่นเองนะ ก็วันนี้จะไปตีกัน 4 คนนะทุกคน ชุดก็พร้อมเพรียงนะยกเว้นไอ้มาร์คคนเดียวนะ เป็นแม่บ้านนะครับ จะไปตีบอสเขาด้วย คิดไงแต่งชุดนี้เนี่ยมาร์ค ฮะ
ติดไม้ติดมือครับ
โอ้โห
ได้มาจากแม่ค้า
เฮ้ยมาร์คเอาชุดนี้ไปตีดิเท่นะเว้ย
โอ้โห skill ผมฟาร์มมาเรียบร้อยเลยนะ
ชุดนี้นี่แบบว่าอย่างโดน โอเค ทีนี้ก็มีอาหารแล้วนะทุกคน อาหารตีบอสก็ประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีพวกไส้กรอก แกงดำ แล้วก็ซุปผักกาดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เป็นยาต้านพิษนั่นเองนะทุกคน ยาต้านพิษเนี่ยไม่ต้องเอาไปเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดตายก็มาเกิดที่บ้านเนาะ แล้วก็ ค่อยมากินยาที่เหลือที่บ้านเอาไปก็แค่นี้ก็พอ แล้วก็มีอะไรอีกที่เราต้องเอาไปทุกคน น่าจะไม่มีแล้วเนาะ อ๋อไอ้นั่นไง
กระบอง
กระดูก
อ๋อไม่มีใคร
อัญเชิญน่ะ
อ๋อ
เออไม่มีใครถือเลย
กระดูกหมูอะ โอ้โห เกือบลืม
<chuckles>
ไทเกอร์อะ
แล้วก็ชุดที่เราจะไปกันก็จะเป็นเซ็ตเหล็กหมดเลยทุกคน นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็แต่ละคนก็จะมีกระบองนะครับ แล้วก็โล่ไม้เสริมเหล็กหมดเลยนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ กินข้าวไปเลย อ่ะ เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด รีเจนเลือดนะ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสู้กันแล้ว อ่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปบอส3กันเลย ไอ้กระดูกใครเอาไปอ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่เอง
โอเคครับ <chuckles>
<laughs>
เหยียบกีบ
กล่องนี้มหัศจรรย์อะ กล่องนี้มันลอย
ไหนอีกอะ
เหมือนมันลอยอะ เหมือนมันดูเหมือนลอยอะ
อ๋อ
ของข้างหลัง ข้างหลังมันติดนิดหนึ่งพี่
อ๋อ
<chuckles>
เออ แต่ดูข้างหน้ามันเหมือนแบบ
โอ้ คุณป๊อปเป็นโล
ฉันมีมนต์วิเศษ
่ไอ้นี่เหรอโล่เกล็ดงู
อีโลกิงู
อืม
โคตรสวยเลย
โอ้
ยืมของโจรมาใช้ก่อน
สวยจริง
ปีกแมงพับ
สวยจริง
ปีกแมงทับเลยอะ
น่าไปประดับบ้านนะเนี่ย อ่ะ โจรไปแล้วเหรอ โจรอ่ะ
อืม
ยังครับเอาของมาเก็บเองครับ
อ๋อ สำหรับหมู่บ้านเราก็มีการตกแต่งใหม่นิดหน่อยนะทุกคน ก็จะเป็นพื้นแบบสไตล์หินนะครับ แล้วก็อันนั้นก็บ้านผมนะ ตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็เริ่มทำกำแพงหินกันแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะทุกคน ตรงนู้นนะครับ โอเค แล้วก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ ก็มีตรงกลาง เป็นจัตุรัสตรงกลางตรงนี้เนาะ ก็จะมีต้นไม้นะครับ แล้วก็มีที่นั่ง ประมาณนี้อ๋อนี่ภูมิใจนำเสนอเตียงสองชั้นนี่เป็นไง โอ้โหอย่างเท่เตียงสองชั้นทุกคน โอเคไป ทุกคนได้เวลาแล้วตีบอสกัน ไปเลยประตูวาร์ปไปไหนวะ
อันแรกเลย
อันแรกเลยโอเค นี่ไง ไป บอสอยู่ตรงไหนนะตรงนู้นเลยใช่ปะ ประตูวาร์ปมันไกลไปหน่อยปะเอามาตั้งไว้ใกล้ไหม
อืม
ได้นะ
ถ้าเกิดวาร์ปมาเดี๋ยวมันวาร์ปไกลอะ
ได้
ประมาณนี้ไหมทุกคนแถวๆนี้ไหมตรงนี้ไหมนี่
อืมอ่าได้เลย
นี่เนาะ
จัดไป จัดไปละ
อ่านเยอะมาก
ให้มา AFK ให้ไง
ฟาร์มไง
แต่ยากันพิษอยู่นู่นเดี๋ยวว่า
โอ้ ตัวเล็กมา
แป๊บนึง
คือให้ผมเปลี่ยน้
อะไรนะเมื่อกี มาว่าไงนะ
ยากันพิษอยู่
ไม่ก็ไอ
อยู่ในโรงอาหารน่ะกล่องบนสุด
ไปที่โรงอาหารแล้วก็ไปที่กล่องบนสุด พี่จะเขียนว่าอาหารตีบอสไว้อะ
อืม เฮ้ยกดกินผิด
อะไรอะ
อืม
กดกินยาคนใจ แม่งเอ้ย
อ้าว
อ๋อ
เรียบร้อย
อย่าเลือดแท้
โอเคมาร์คมาได้เลย
เออ
ชื่อประตูวาร์ปว่าบอส3
เอามันไปเก็บไว้ในตัวเลยไม่เอามาไว้
โอเคมาร์คมาละ มันต้องชุดนี้ดิ ชุดสุดเท่อะ พร้อมกันยังทุกคน
พร้อม
พร้อมแบบไม่พร้อม เอานะ
<chuckles> พร้อม
3 2 1อันเชิญแล้ว นี่เอา stack breaker มาด้วยนะ เผื่อเคลียร์มอน สวยงาม <coughs>
ๆ <chuckles> นี่บัสใส่โล่ไม้เลยเหรอ
อุ้ยมาแล้ว ตีเลยนี่ ตีเข้าไป ตรุบตุบตับตรุบตุบตับ
มันอ้วก โอ้โหพูดแทบจะไม่เห็นอะไร
โอ้ย
ตีถูกคนซะด้วย
มา อุ้ยมันเข้าเยอะอยู่นะเนี่ยตาเนี้ย
เอาเยอะ มันเราเข้ามันเยอะมันก็เข้าเราเยอะเหมือนกัน
โอ้โหกาแตกเลยทีเดียวเชียวจะครึ่งหลอดแล้วทุกคน
อี อันไม่ค่ะ
เสยคาง <laughs> มันหมุนติ้วเลยวะ
อืม
ตัวเล็กตัวเล็กตัว
เฮ้ยอ้วกตีเลย อ้วกเหรอ อ้วกก็ตีเลยเด้
มัทฉะ
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
กันได้กันได้ โอเค
อุ้ยมันหมุนมันหมุนมันหมุนไป
มองไม่เห็นเลยตรงเนี้ย
นี่
ได้อยู่ได้อยู่
นี่
ตีถูก
ทุบก้อนสลามยักษ์ <laughs> มันหันไปหันมา
เอื้อ
อุ้ย
อู้ ก็เอาเรื่องอยู่
เฮ้ยมันเกาจักรแล้มาแล้ว ระวังนะทุกคน
เนี่ย อ่ะ
อ้วกอ้วกอ้วก อ้วกก็เสยคางไปเลยมันจะตายแล้วชิบหายแล้วโอ้ย
มันจะตายแล้ว
โอ
monster
้
อ้าว
มา
อ้าว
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 อ้าวโจรมาร์คไปแล้ว
อ้าว
พี่เคลียร์ลูกน้องมาก่อน
โอ๊ย
นิดเดียว <chuckles>
โอ๊ยแป๊บนึง
นี่แน
เย้
่ เฮ้ย last shot ว่ะ
พี่ลิลลี่
เย่
กลางโต๊ะคราฟเลย
โอ
จบแล้วเฮ้ยระวัง
้
เลือด 80 ฟาดทีเดียว
เอ้ยหัวมี
เลือด 80สรุปคือเอาชุดแม่บ้านมาตีจริงเหรอ
ไม่ <chuckles> ผมใส่ชุดเหล็กไป
<laughs> ตกใจนึกว่าชุดแม่บ้านไม่ตี
วิสโบได้ในตัว
อันนั้นน่า
โอ้หัว
เรามีสองอัน
แป๊บนึงนะดูของกัน
เอ้ยผมมีอันนี้ มิสโบนหนึ่งอันเอ้ยไม่ใช่หนึ่งอันสอง
ขอจักอัน
<chuckles>
เอามา
โยนเข้าตัวพี่ป๊อป
อ้าว
<chuckles>
ขอบคุณครับดาราบิชโบน
เดี๋ยวรออีกอันนึงเอาไว้ในศพมาร์ค
แล้วก็ รอวีรชนอีกคนหนึ่งก่อน
อา
อ่ะพี่เอาไว้
ดูของนี้
อย่าเปิดศพผม
ในศพให้นะ
มีกับข้าว
ไม่นะ
ดู
เปล่ามีกับข้าวหรือเปล่าดูก่อน
<chuckles>
เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยไอ้มามีรากไม้อย่างเยอะอะโปปะเนี่ย
จริง
<chuckles>
โกงปะเนี่ย
โปแล้วโกงแน่เลย
<laughs>
ผมเพิ่งไปฟาร์มมาเมื่อกี้นี่เอง
พี่เอาวิสโบนไว้ให้
<laughs> รากไม้อย่างเยอะเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านไปที่ท่านเลยเนาะ
เออกะเล
เก็บทานกลับไปด้วยดีกว่า
ใช่มีถ่านที่ทำให้มาร์ค AFK
เออได้ หูแล้วของอย่างแน่นเลยวะใครมีที่ว่างเก็บไปเลยนะเขา ผมไม่ไหวละ
มี เดี๋ยววิ่งเก็บ
ผมแน่นตับเลย
เก็บไปหมดเลยเนี่ย
แบกไหวเปล่า
โอ้ยแบบตานี้ easy ว่ะ ไอ้ครั้งที่แล้วนี่ร้องโหยหวนวางแผนกันอย่างเยอะ
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
พลังแห่งการเตรียมตัว
อยู่ในฟาร์ม
พลังแห่งการเตรียมตัว แล้วก็ไปที่แท่นบูชา
โอเคพอดีเลย
ประตูวาร์ปนี่มันช่างสะดวกสบายจริง
โอเค ไปเอา
ๆมาละ ชวบ เรียบร้อย มาอย่างรวดเร็ว
พี่ลืมไปว่าประตูวาร์ปเราเปลี่ยนที่แล้วนะวะ
ก็ อ๋อหัวอยู่กับผมนี่วา มา มีใครจะดูหัวก่อนไหม
ขอจับก่อน
ได้เลย
กลับไปเนาะ
อะไรอะมาร์ค
จับ
เฮ้
จับแค่ปลดล็อก
อะไรเอากระเบื้องไว้บนหลังเหรอ
ขอ ขอหัวหน่อยครับ
<laughs>
อืมอยู่แท่นการบูชากันใช่ปะ
เอาไป ใช่ใช่ไม่เข้าใจนะหัวใหญ่ขนาดนั้นเข้าตัวเราได้ไง
<laughs> เรามีช่องว่างมิติ
หัวแบบ โคตรใหญ่ อ๋อนี่มัน skill block ที่หายาก
ใช่
skill หายากระดับ SS เอาไป
หล่าก้อนเนื้อเน่า เดี๋ยวรอกิน
เดี๋ยวรอคิมก็จบละ
นะ
จั่ว เหือ
เป็นพลังที่ดีมากสำหรับการไปนู่นไปนี่นะ ไอชิ้นนี้
อืม แต่หน้าตามันน่าเกลียดมาก ยังน่าเกลียดอยู่เสมอ
เอาไปติดบ้านก็ไม่สวย
ฮึบ
เอาเลยคิม วางเลยน้อง ของพี่เต็มละ
ใส่เข้าไป
โอ้ เรียบร้อย ต้านทานทุบฟันแทง เอาเลย
อา
เอากดผิด เอาแล้วเอาทุกคนเลยเหรอ
เออ <laughs> ป้องกันไว้ก่อน
โอเค ก็ต้านทานทุบฟันแทงนะทุกคน เฮ้ยมานั่งเท่ซะหน่อยสิจะปิดคลิปละ
ดูมาร์ค ดูมาร์ค
ทำอะไรอ่ะ
โดนกลืนกินไปแล้ว
อ๋อ โดนกินนะ
เนียนอยู่ผมเนียนอยู่
โอเค โอเคครับทุกคนก็
ไม่มีใครเห็นผม
น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่แบบว่า เร็วมากๆเลยนะสำหรับการสู้บอสในครั้งนี้ ก็อย่างที่ว่าเนาะเราเตรียมตัวมา ดีด้วยแหละ เพราะว่าทุกคนมีชุด เหล็กกันหมดแล้วยกเว้นไอ้มาร์กนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs>
ก็ตีบอสแป๊บเดียวนะครับ จบเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบซีซั่นที่แล้วนี่คือแบบว่าหนักมากๆเลยทุกคน ก็สำหรับ part นี้ก็น่าจะมีมานี้เนาะอาจจะสั้นไปนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าก็ครบกับภารกิจของเราแล้วล่ะสำหรับ part หน้าก็จะเป็นการขึ้นเขาแล้วทุกคน ขึ้นเขาก็จะเจอกับพวก monster ที่เป็นพวกหมาป่า golem หรือว่าพวก drake อะไรพวกนี้เนาะก็น่าจะได้เวลาขึ้นกันแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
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 เอ้ย
<laughs>
ครบถ้วนขบวนความนึกว่ามีใครขาด